เรียบร้อยทีเดียวกันนี้
โอ้โห
ฝั่งไหนดีอ่ะ
เยอะจุงเบอร์
ไม่รู้ว่ะ ไปฝั่งนู้นดิไปฝั่งนู้นดิฝั่งนู้นเนินอะ
ยืนข้างกันเลยละกัน
ละกันอยู่ด้วยกันก็ได้
เหี้ยแล้วเรามีอยู่ยี่สิบกว่าเลยนะ
เออไม่เป็นไรบอลเล่นก่อน
ครับพี่
จริงๆครับยืนด้วยกันครับนี่ด้านบนเขาก็ยืนด้วยกันครับสองสอง
ไปเอ็กกันเลยครับเราเอ็กกันเลยดีกว่าเราเอ็กกันเลยดีกว่า
ยืนด้วยกันเลยก็ได้ครับ
สอง vs สองครับสอง vs สองครับ
ที่ไหนมึง
vs สองเนี่ยครับ
จะดีเลยครับ
โอ้โหแต่แต่ด้านบนเขาลืมรับเลยนะโอ้โห เขาน่าจะเยอะกว่าเรารวมกันอีกแก๊งหนึ่งก็ยังไม่พอนะครับเนี่ย
เรารวมกันยังไม่ได้ถึงกลุ่มนึงเขาเลยอ่ะ
ทำไมเรารู้นี่ว่าตรงนี้วงบีบไปตรงไหนแล้วก็ไปยืนตรงนั้นดิ
เออเยอะจังวะเนี่ย
เยอะจัง
นี่แหละ
นี่นี่วงมันบีบตรงนี้วงมันบีบตรงนี้
ไม่ไม่ไม่เจ๊ เราเรามาดึงหน้าเฉย
เฮ้ยมึงอย่าไปนะมึงลงไปด้านล่างมันขึ้นมาไม่ได้นะเฮ้ย
ไม่วงมันบีบอย่างนี้จำไม่ได้เหรอลงไปด้านล่างเราไม่เล่นด้านล่างนะ
เหี้ยเขาโคตรเยอะเลยสัตว์เอ้ย
ไม่ไม่เอางี้เดี๋ยวเดี๋ยวเรา
เขารวมกันแปดสิบคนบอกว่า
เวลา มันแทงเราเราเราก็กระโดดหนีอะแบบพูดออกคู่ออกคู่อ่ะ
เฮีย เยอะเกิน
ด้านบนดูหนาจัดเลยดูเราดิ
ไอ้เหี้ย
มามาพี่มา
คนละบางจัด
อ่ะเหมือนฟาร์มเฮาส์อ่ะ
ฮะ
โอ้ my god
ไม่ในในนี้ใครไม่มีเกาะไหม
ผมไม่มีพี่
ไม่มี
ไม่ไม่มีเลยอ่ะแบบไม่มีเลยอ่ะ
ใช่พี่ไม่มีเลย
หนึ่งสามห้าพี่หนึ่งสามห้า
ไอ้โปเต้เลขอะไรแบ่งกันไปมีสามตัว
เจนนี่
หนึ่งสามห้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทีละคนได้ไหมทีละคนได้ไหม
แบ่งกันไปคนละตัวอ่ะ
หนึ่งสามศูนย์สี่เจนนี่มีกันทุกคนปะที่ชุบ
เลขอะไรคนนี้อ่ะ
ชุบไม่มี
อ่ะไม่มีหรอ
แล้วหมดแล้วเกาะหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วไม่มีแล้ว
ใครไม่มีชุบเอาตรงนี้
แปดหกเจ็ดพี่
ไปก่อนดิ
พี่ยาชุบ
ชุบไปไอรอนชุบไปมึงอะชุบไปไอรอน
มีป่ะพี่
รอนรอนเอางี้ยายาชุบอ่ะ
แปดหกเจ็ดครับ
เลขอะไรเลขอะไรอีก
ที่มียาชุบของตัวเองอ่ะอันนึง
เลขอะไรขยาวยาชุบเมาที่รอนอ่ะ
เอ่อ นรอนเลขอะไรครับ
มีใครอีกได้ให้ได้ให้ได้สามคนอ่ะ
มาที่รอนเนี่ยมาที่รอนอ่ะ
ผมอันนี้อะไรไม่รู้ไอ้ชุบ
หนึ่งสองหนึ่งหกสามหนึ่งสอง
ไม่ฟังฟังก่อน เอาเอาเอาคนที่รู้ว่าตัวเองโฟกัสชุบได้หน่อยนึง
ต่อยต่อยกูดิต่อยกูดิ
นี่แน่หนึ่งห้า
เลขอะไรนะครับหกศูนย์สี่
พี่ติ๊กโฟพี่ติ๊กโฟ
โอเค
เกือบแล้ว โอ้กูว่า เอาว่าให้เอแก๊งเอแซบอะไปตีดีจีแล้วก็
ใครยังไม่ได้ยาชุบอีก
แล้วก็เจอตรงกลาง
ไม่บัฟ
ใช่ใช่ใช่น่าจะ
ดูดิ
พี่ไบร์ท
แยกกันอย่างเงี้ย
น่าจะเป็น
ชัดเจนจัดอะ
ใครยังไม่ได้ยาชุบอีกมาเอามา
เอาล่ะสู้ไม่สู้แค่นั้นเอง
เขาน่าจะให้พวกอีมาโถมเราแล้วก็
โอ
จีก็น้อยพอกันนะ
เลยสองสอง
ใช่ไงก็เขาเอาคนน้อยออกก่อนไงแต่แต่เราก็น่ะมั่วตรงกลางวงเวลาแบบสี่สี่อ่ะ
ก็จูไปเรื่อยๆแล้วก็จู
จูมั่ว
ไปเลย
ไม่เขาถ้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 ามันโถมมาแล้วก็ออกขวานี่ไงแปล
แล้วกูกลับไงวับกลับไงอ่ะ
ขอชุบนะชุบกันบ่อยๆนะ
โอ้ my god
รอ airdrop จบก่อนนะได้อะ
airdrop
อะไรโอชา
ไอบอลไอบอลมันอยู่นะไอบอลมันมองเห็นอยู่แล้วใครชุบชุบเลยนะ
พูดเหมือนมีดีกันเยอะ
โคตรเยอะ
ใครไม่มี
อย่างน้อยก็มีคนละหนึ่งแล้วไง
โคอีเขามาจัดเลยเนาะ
มีกันทุกคนใช่ไหมมีใครไม่มี
ถอดถอดรองเท้าคนละทีได้ป่ะมันมัน
ถอดทำไมถอดทำไมถอดไปมันก็เหมือนเดิมคนมันเยอะถอด
เหมือนเดิมเลยถอดไปอ่ะ
รอนอยู่รอนอยู่ไหนวะ
แต่ใครโง่ลงไปอีกแล้ว
อะไรเหรอคะ
คือไหมโอชาตัวบัคโอชาตัวบัค
มีไม่โจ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 ไปอ้อมขึ้นดิโง่
หนูหนูตีไม่เคยชี้อ่ะหนูว่าหนูเล่นอันนี้ดีกว่าหนูเล่นมีดดีกว่าวะ
โดดสละชีพกระโดดไปตรงนู่นอ่ะคอยดูดิ
ไม่พอแล้วพี่ไม่มีละพี่เดี๋ยวสองอันผมวิ่งโชว์เอง
โอเคโอเค
เป็นปลุกใจ
ใครมีสองใครมีมากกว่าหนึ่งอันอ่ะแบ่งเพื่อนหน่อย
บอกเลขดิบอกเลขดิสามสามรอบ
เลข
ศูนย์ ที ห้าสิบเอ็ด เอ็น ขีดล่างสี่
ใครมีเยอะๆให้โฉบไปเยอะๆดิ
คิดไปเอาไปเอาไปเอาน่ะมีคนแบ่ง
เลขเลขแปดสิบเอ็ดเลขแปดสิบเอ็ด
สองห้าแปด
ให้โฉเลยมากกว่าหนึ่งลูกให้ไปเลย
สิบวิ
เอาเว้ย
ระวัง
มาแล้วมันเอาเราแน่
บีบเรามึงสั่งชนหรือสั่งอะไรเลยนะมึงสั่งมาบอล
เอาเราอยู่แล้วมึงดูดิมันแยกกันดิอ่ะ
เอาอยู่แล้ว
เล่นนะโฟกัส
จังเราอ่ะ
ให้โฟกัสเพื่อนนะเคป้าอย่าแบบวิ่งโตเตะอะแค่นั้นเออแต่ไงเราโดนบีบอยู่แล้ว
มันตะโกนกันแล้ว
ชุบกันด้วยนะ
ก็จะบีบเรา
มันเอาเรามันเอาเรา
อย่าเพิ่ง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 ใจเย็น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 
เสียของนี่ว่า
เฮ้ยใคร
ใจเย็นใจเย็น
ใครโดนชุบป่ะตื่นขึ้นมาแล้ว
ไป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 
บอกว่ารอก่อนดิฟังดิ
ให้เขาบ้านเขาสามารถสู้กันก่อน
ใครใครโดนชุบมาแล้วอ่ะตื่นมาชุบต่อนะไม่ต้องห่วงเล่นนะ
กูยิงช่วยกูยิงช่วยเอฟกูยิงช่วยเอฟกูยิงให้เขาล้มเยอะๆให้เขาถอยไม่ได้
ยิงตัวขอบวง
โอ้นี่
โอ้ยใช้ระเบิดสามตามไปสามลูกนะ
โอ้ถูกถูกไอ้เหี้ย
โอ้ถ้าเรามีบ้านเลยเราสอง
เราเราเอามาเยอะๆได้ไหม
เฮ้ยเอฟตายล้ม
ไม่ตายล้มล้มเยอะล้มเยอะ
ลงไม่เฉย
ระเบิดเฉย
มึงก็ดูดีจีด้วยนะไอ้เหี้ยอย่ามัวแต่มองทางนู้นนะ ดูดีจีด้วยนะ
ดู
กว้างถ้าอยากเล่นนานคนคนตายโดนชุบแล้วอ่ะชุบชุบเสร็จ
อีโคอีโคอีเอานะกูว่า
ไม่มึงฟังนะเราเราได้ยากไว้ขึ้นไปกระทืบโคอีแม่งเลยไปเข้าหลังมันดิไอ้เหี้ย
ระวังไม้เนิน
ระวังวงแค่นั้นแหละระวังวงไว้
นะพี่ระวังออกวงนะหลังเข้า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 
ไอ้เหี้ยยิงกูหน่อยยิงกูหน่อย
เล่นไปเลยเล่นไปเลยเล่น
โจ๊กโจ๊กออกโจ๊ก
โทษโทษตั้ม
เย็นใจเย็นค่อยๆกลืนค่อยๆกลืนใจเย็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 นเอาตัวชุบเอาตัวชุบ
มันเทสมา
ลุกเด้งหน่อยเด้งหน่อยเด้งหน่อย
เย็นเย็นเย็นเอาตัวชุบด้วยเอาตัวชุบด้วย
ไอ้ตาชุบชุบเพื่อนได้นะกูขอยิง
เดี๋ยวไป reset ด้วยเลยไป reset ด้วย
ไอ้แต้มชุบเพื่อนดีเพื่อนตายใครตายพูด
เดี๋ยวมันเฮดเด้งได้เดี๋ยวมันเฮดเด้งได้เดี๋ยวมันเฮดเด้งได้
เกินไปเกินไปเอาตัวชุบเอาตัวชุบ
ใครใครชุบบอกนะใครชุบบอก
ชุบใครไม่รู้ต้องขอบวงอ่ะชุบพี่โยอยู่พี่ก๊อฟกันหน่อย
เด้งหน่อยเด้งหน่อย
พี่ก๊อฟกันหน่อยพี่ก๊อฟกันหน่อย
ไม้นะไม้อยู่ตรงนะตรงนะไม้ตรงนะตรงนะไม้
คนนี้ล้มผู้หญิงคนนี้ล้ม
ชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วย
ลูกสาม
ใครชุบบอกใครชุบ
ชุบ
นะ
ชุบ reset ไดมอนด์เฮดชุบด้วยนะ ชุบด้วยฟังกูชุบด้วยต่อยกูอยู่ข้างนอกเอ้ยมีคนชุบ
ใครตายเด้งเลย
ตัวชุบ
ตี
เตะดิ
สวย
จะไปลุมทำไม
ไปเล่นไปเด็กน้องหนูเล่นไปเล่นเด็กน้องหนู
สวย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 
ลงมาด้านล่างหน่อยลงมาด้านบนเยอะไปแล้วลงมาลงมา
ตายตาย
ลบ
เราเอาหน่อยเราเอาซ้าย
ยิงหน่อย
กันอยู่กันอยู่พี่ชิน
ดีจีมานะดีจีมานะ
ใจเย็นดิ
ดีจีมาแล้วนะลงมาเล่นด้านล่างหน่อยดีจีมาแล้วนะ
พี่ชุบลูกครบหน่อยครบหน่อยไอ้เชี่ยไอ้แล้วเลย
นะใครรู้ตัวว่าตัวบั๊ก
เพื่อนหน่อยเดี๋ยวชุบเดี๋ยวชุบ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 เพื่อนหน่อยเด้งหน่อยโซอี้โซอี้เด้งหน่อย
ชุบตัวตัว
โซอี้เด้งหน่อย
เดี๋ยวไล่ให้เดี๋ยวไล่ให้
นัวพี่อย่านัวตรงนี้นัวจัดเลย
ครบครบหน่อยไอ้โซอี้โซอี้กลับมาครบหน่อย
ขอบคุณหน่อย
ชุบอยู่ชุบอยู่ชุบอยู่ชุบ
ไหวพี่
ไม่รู้อะใครอะ
โขบกูหน่อยโขบกูหน่อยโขบกูหน่อย
เก็บตัวหน่อยเก็บตัวชุบเรื่อย
ดีจีของล่าง
ๆเออเก็บตัวชุบไปบูทเพื่อนดิบูทเพื่อนดิเฮ้ยเขาชุบเยอะเขาชุบขอบวงเยอะเขาชุบขอบวงเยอะมีดเล่นดิมีดอ่ะ
สวยซิกสวย
เอาข่าวชุบด้วยนี่หว่า
ชุบตัวหนึ่งพุ่มไม้เห็นปะ ติ๊กบูพี่ได้
กันหน่อยกันหน่อยยิงหน่อย กันหน่อยกันหน่อยไม้มา
การไรวินการไรเพื่อนการไรเพื่อน
ชุบแล้วพี่ฟอสชุบแล้วพี่ฟอสชุบแล้วพี่ฟอสชุบละ โอ้โห ชิปโก
วงบีบนะวงบีบแล้ววงบีบแล้วไม่ชุบเพื่อนด้วย
อุ้ยอุ้ยเราไหวไหวไหวจัดเอแซไหวจัด
พี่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 มีนั้นไหมพี่ชุบหน่อยตรงเนี้ยคนนั้น
เฮ้ยเฮ้ยครบพี่ด้วยครบพี่ด้วย
ได้
ครบพี่ด้วย
ได้ครับได้ครับ
ครบก่อนครบ
ก่อนเอ้ยเอ้ย
ได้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 
สวยพี่
ไล่ชุบอยู่ไล่ชุบอยู่
ผมหน่อย
ชุบไปชุบไปชุบไปได้พี่เดี๋ยวผมดมไล่ต่อยให้
พี่ไอ้ขอล่างขอล่างขอล่าง
หลบหลบหลบ
เหลือแค่เอแซฟนะ เซฟละเลยเซฟละ นั่นน่ะ เอาวางออกวงพี่
ไปกันให้หน่อยกันให้หน่อย
ผมต่อยให้ผมต่อยให้พี่นั่นไป
ไม่กันให้กูวะ
เฮ้ยคนนี้ชุบคนนี้ชุบชุบชุบ
สวยพี่ไอ้
รับไป
ไม่ไหวเพื่อนวิลลี่
เย้กระตึกดีเพื่อน วิลลี่
สวย
เพื่อน
เอาออกวง
สองหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่ง
วิลลี่สองหนึ่งวิลลี่
ชุบได้ชุบหนึ่งชุบหนึ่งชุบคนหนึ่งได้
ชุบคนหนึ่งได้เว้ย
ชุบคนหนึ่งได้พี่เจ็ดสักคน
ชุบหมดเว้ยหมด
ไม่กันอะไรกันวิลลี่
สู้
วิลลี่ชุบต่อพี่
ชิบหายแล้ว
วิลลี่วิลลี่ชุบวิลลี่ฟังเราวิลลี่เพื่อน
ชุบวิลลี่ฟังเรา ป๋าชม
เราวิลลี่ป๋าแกโชว์เลยป๋านี่ไง
สวย
โอ้ยไม่เลยอีกนิดเดียวเองอ่ะ มันเขี้ยวอ่ะ
สวย
เกือบไหวแค่นิดเดียวจริงที่แบบน่าจะชุบแบบไม่หันไปมองหลังอ่ะ
หน้าที่ตึงๆลองทะลึ่งเดี๋ยวมาเชเข้าไปสับและกูสับเขาที่หน้าเคยเห็นหรือยังตอนที่พวกกูบ้าๆเห็นพวกมึงติ่มกูอยากกี้เมามากๆบอสมินไนท์พร้อมสมุนหัวมึงหมุนเลยถ้ากากมึงเสี่ยวกันมาก
แต่เอซเขาชุบกันดีมากเลยอ่ะโอ้โห
ตอนแอคกูเหมือนกับแจ็คและแม็กกูแบดนี่พอดีว่าพวกกูเซเลบแล้วไม่ยังคุยกับพวกกระจอกเบาๆหน่อยเขาวินเธอเดี๋ยวหัวกระสุนโดนลุยอีดอกมินไนกูสั่งเข้าขนาดที่พวกมึงน่าจะปอดแสลงมินไนลำชิดกับเอาไว้ดีจังว่าอีหอกนั่นคือ
เขาชุบดีกันจัดอ่ะ
What you gonna do
คือแบบว่าเรามีที่ชุบกันน้อยเลยเนาะ
เจ็ดแปดตัว
ที่โดนแบบโดนอีโมโง่ๆอ่ะ
ไม่จริง you know what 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 I mean ซุปเปอร์คาร์กูสวยหรูอ่ะมันดูดีไม่ใช่สู่คุมแต่ว่าพวกมึงอย่ากวนตีนบอยกูในคิดโซลิกและโอนไว้ฮะก็ความน่ารักกูโดนใจปากดีนักระวังกระสุนจะโดนตายแล้วต่อให้ปีนขึ้นมากี่รอบกูก็จะถีบมึงลงไป
ใช่เขาไล่เขาไม่ไล่ตีเขาชุบเลยเราอ่ะเราต้องไล่ตีเพราะว่ายาชุบเราน้อย แล้วหนูอะเก็บตัวชุบไม่ได้ด้วยเราเก็บตัวชุบเขาไม่ขาดอะแบบว่า เหมือนที่เขาเก็บตัวชุบเราไม่ได้อะ ใช่ใช่ เย่หมอชุบหนูก่อนหมอรักหนู
กลับ
หมอชุบหนูก่อน
กระเป๋าหนึ่งหนึ่งหกเจ็ดครับแปดร้อย
ขอบคุณครับ
กระเป๋าหนึ่งสามสี่สี่แปดร้อยครับ
ห้องหนูอะไรอ่ะหนึ่งสามสี่สี่หรอ
หนึ่งสามสี่สี่ครับ
ทับอะไรอ่ะไม่เคยกลับเองเลยอ่ะ พากลับหน่อยกลับไม่เป็น
พี่พี่แบ็ค
พี่รู้เมื่อกี้
ผมหน่อยเมื่อกี้ผมแคสไอ้เหี้ยแม่งเล่นอยู่อีโมไปอย่าง
เดียว
ไม่รู้พี่ผมไม่รู้มีสองคนอ่ะพี่เมื่อกี้
พี่แบบโดนอีโมอ่ะโดนอีโมเฉยเลย
พี่มาอุ้มผมหน่อยพี่
เมื่อกี้ผม เมื่อกี้ผมออกวงไง
คิดอุ้มพี่หน่อยกลับบ้าน
กระเป๋าหนึ่งสามสี่สี่ครับ
หนึ่งสามสี่สี่ใช่ไหมครับ
โหรอบห้าทุ่มเราจะมีของเล่นหรอแต่เมื่อกี้เราก็เอาอยู่ ก็แบบเราก็ได้อยู่อะ
ปั๊บกลับไงอะเจ๊
เอ้า
ไอเหมือนเหมือนกูเห็นว่าตัวเขาบั๊กปะ คนชื่อวิลลี่เลยอะ
ใช่ใช่วินวินลี่อะไรสักอย่าง
เหมือนตัว
ตัวไหลตัวไหลมากเลยอ่ะ
จีตัวบั๊กคนนึง